สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆครับสวัสดี แม่ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะครับผมสวัสดี บรรยากาศดีๆวันนี้เดี๋ยวมาทักทายใบบุญกับแม่หมูตอนเช้าสวัสดีจ้าใบบุญ สวัสดีจ้าพ่อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกท่านสวัสดีจ้าหนูอยู่นี่จ้า มาหาพ่อแล้วหาพ่อแล้ว สวัสดีจ้าใบบุญจ้าหนูน้อยของพ่อ โอ้ไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้ว ไม่ใช่หนูน้อยแล้วตอนนี้ โอ้ไปแล้วไปแล้วดีใจดีใจ แต่มาทักทายกันตอนเช้าๆดีใจมาก เนี่ยครับผม วิ่งซะ แจ้นเลยวันนี้ ไหนใบบุญอยู่ไหน หนูอยู่นี่จ้าหนูอยู่นี่จ้าโอ้โหโอ้โหดีใจอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้โอ้โหดูสิ ดูท่าสิดูท่าสิหูผึ่งเลยนะอย่างนี้นะ โอ้โหโอ้ยอากาศมันเย็นตรงนี้คึกเป็นพิเศษเลย ห่มผ้าไหมลูกพ่อหาผ้าให้ห่มผ้าไหมลูก ใบบุญ ใบบุญนี่ นี่เร็ว โอ้มาแล้วมาแล้วพ่อหนูมาแล้วพ่อมีอะไรพ่อมีอะไรมีอะไรมีอะไรพ่อสวัสดีจ้าพ่อ สวัสดีจ้าบุญโอ้ลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อโอ้ลูกสาวเล็กของพ่อ แหมคนนี้นี่ โอ้มันจะสูงท่วมหัวพ่อแล้วนะเนี่ยคนนี้เนี่ย ไอ้บุญ ไอ้บุญหาเพื่อนเล่นเฮ้ยเดี๋ยวอย่าหาเพื่อนเล่น โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งหางชี้ไปแล้ว วันนี้ยังออกคอกนะครับผมเพิ่งฝนหยุดตกนะครับก็เลยกำลังทำความสะอาดก่อนนะครับผม จ้าเอ๋ ดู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 หมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบดีใจอะไรนักหนาเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันดีใจอะไรนักหนามานี่ดิเร็ว นี่ โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วลูกสาวใครเนาะลูกสาวใครเอ่ยลูกสาวใครเอ่ยคึกจังโอ้มาเตะขาหลังยังไงนี่โอ้ คนนี้เนี่ยมันนี่ คนกาลเกตก็ร้องแต่เช้าเลยวันนี้ นะครับ นี่คือบรรยากาศที่สวนช้างวังทองของเรานะครับผม บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดน้องช้างทุกเชือกเลยกำลังทำแม่เมยก่อนนะครับผม ดูไปวุนก็จะหาเพื่อนเล่นอย่างเดียวครับเจอดำกับขาวอยู่ข้างนอกอยากจะวิ่งไปเล่นนะดูสิดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิดูสิหนึ่งรอบแล้วหนึ่งทีเอ้ยมาแล้ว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 เด็กดื้อของเรามาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยมาถอยมาโอ้ชนตึงเบรกไม่อยู่ลูกเบรกไม่อยู่เลยลูก ใบบุญของพ่อมานี่ใบบุญเลย มานี่ทักทายก่อนทักทายก่อน ไม่ทักทายไปแล้ววิ่งไปแล้ว ดีใจอะไรนักหนาเนี่ยตอนเช้าตื่นมาเจอพ่อมาเล่นด้วยดีใจมาก บุญ บุญวิ่งนี่สิ ไปบุญ ดูไม่เหมยขวางทางไว้เห็นใบบุญวิ่งบ่อยขวางทางเขาไว้ เหมยมีอาการเรียกใบบุญมา บุญ ไปบุญ ไปบุญ อยู่ไหนลูกพ่อมานี่สิ สวัสดีจ้า นี่ก็ตอนเช้าเดี๋ยวพาไปเยี่ยมน้องช้างนะครับบรรยากาศตอนเช้าของวันนี้นะครับผม หลังจากที่เรา ยังไม่ได้เยี่ยมหลายวันแล้วคิดถึง เดี๋ยวผมจะไปหาหมอด้วยครับวันนี้ก็เลยถ่ายชมให้ช้างถ่ายช้างให้ชมก่อนนะครับ ผมเดินทางไปหาหมอนะครับนี่คือการละเกตของเรานะครับเป็นช้างที่ ตั้งท้องในขณะนี้นะครับตามที่เราคาดการเอาไว้นะครับผม คิดว่าน้องจะท้องจริงๆนะครับ ตื่นเช้ามาก็อากาศหนาวครับวันนี้ตอนเช้าอากาศเย็นๆหน่อยนะครับ เหมือนกับว่าอากาศจะหนาวหน่อยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ กินแต่เช้าเลยวันนี้ ท้องป่องมากการเกตของเราโอ้ยเป็นยังไงการเกต ใกล้คลอดยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วบอกการเกตบอกใกล้แล้ว ใกล้คลอดแล้วใกล้คลอดแล้ว พูดไม่ค่อยชัดพี่น้องปากมันเบี้ยวข้างหนึ่งเลยมันพูด เสียงบิดๆสักหน่อย สวัสดีครับผม เป็นไงปากพ่อเป็นไงบ้าง มันบวมฝั่งนี้
ทั้งเบี้ยวทั้งบวม
เหรอ บวมฝั่งนี้เหรอ
บวมน้ำเกลือหรือเปล่า
จะไปใส่น้ำเกลือที่ไหน
เขาบอกมันบวมน้ำเกลือ
ฝั่งนี้บ่ หน้าผิดรูปแล้ว
นั่นแหละโลเกิน
เดี๋ยวไปดู
ตัวเองโลเกิน
น้องช้างก่อน ดูพ่อใหญ่ของเราเป็นไงบ้าง บรรยากาศร่มรื่นมากครับตอนนี้ อากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ไม่ร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อน อากาศจะหนาวสักนิดนึงนะครับจะเย็นหน่อย ในช่วงเช้านะครับ โอ้ครับพ่อใหญ่อยู่นู่นครับ นี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา นะครับ อยู่ตรงนี้รออาหารการกินที่เตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว นี่คือพ่อใหญ่ของเราครับ ขอให้ พ่อใหญ่ของเราอย่าเพิ่งตกมันนะ เดินทางกลับสุรินทร์ในวันที่6นี้นะครับพ่อใหญ่ กลับบ้านเกิด อ้วนมากตัวนี้นะครับอ้วนมาก เดินทางกลับวันที่6นี้ครับ นี่ก็เป็นบัวตอง สิริพรพี่หม่ำอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวพาเดินชมกันแป๊บเดียว นะครับแต่ละเชือกของเรา อยู่ตรงนี้จ้า ต้องกวักมือหน่อยกวักมือหน่อย ต้องกวักมือหน่อยกวักมือหน่อยอยู่นี่จ้า กวักมือหน่อยกวักมือหน่อยกวักมือดีกวักมือนี่จ้าหนูอยู่นี่จ้า กวักมือด้วยกวักมือด้วยกวักมือด้วย กวักมือด้วยกวักมือด้วย จ้าอยู่นี่จ้ากวักมือสวย ไหนจ้าสวย บ๊ายบายกวักมือเลย สวัสดีจ้าอยู่นี่อยู่นี่โอ้พี่มัมอยู่ไหนพี่มัมอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน อยู่นี่เหรอเสียงดัง โอเคไหนสิริพรอยู่ไหนนู่นสิริพรอยู่นู่น อ๋ออยู่รวมทีมตรงนี้หมดเลยนะ ครับพี่มัมของเรา โอ้โหทักทายแม่ ครับสวัสดีครับผม หายแล้วใช่ไหมหายแล้วไหมลูก โอเคทำไมบวมๆขมับหนูจะตกมันอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่หนูจะตกมันอีกนะครับขมับบวมทั้งสองข้างเลยครับตอนนี้ ก็น่าจะตกมันอีกนะครับในดูท่าไปเนี่ย โอเค อันนี้ก็เป็นสิริพรนะครับอยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศตอนนี้ตอนเช้าครับผมอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมคลิปของเราในวันนี้ขอให้ท่านมีความสุข ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับทักทายกันตรงนี้โอ้เสียงดังมากพี่หม่ำ นี่ครับ นี่คือตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้านะครับผม จ้าสวัสดีจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า